สวัสดีค่ะทุกคนพบกับโอปอล์ all in นะคะ อัปเดตข่าวสารในโลกปีศาจแดงที่น่าสนใจกันนะคะ ก่อนหน้านี้ค่ะมีการรายงานจาก Laurie Whitwell ผู้สื่อข่าวชื่อดังนะคะว่ามาคัส แรชฟอร์ด อเลฮันโด กานาโช จดอน ซานโช แอนโทนี แล้วก็ไทเรล มาราเซียนั้นได้แจ้งกับสโมสรปีศาจแดงว่าจะย้ายออกจากสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้ อย่างไรก็ตามแรชฟอร์ดเนี่ยเขาก็บอกว่าจริงๆเขาไม่ได้เป็นคนแจ้งย้ายกับสโมสรนะ แต่ว่าเขายอมรับกับอนาคตของตัวเองกับแมนยูก็คือยอมรับแหละว่าไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของอโมริม แล้วตัวเขาเองเนี่ยก็ต้องการโอกาสในการลงสนามเพราะว่าโอกาสติดทีมชาติอังกฤษสำหรับการเล่นฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก ส่วนความเชื่อมโยงกับบาร์เซโลนาตอนนี้นะคะ หลายสื่อรายงานค่อนข้างที่จะต่างกัน แต่ว่าจะมีชื่อของ ดิอาซ ของลิเวอร์พูลนะคะ ที่ขึ้นมาเป็นลำดับแรกสำหรับความสนใจของทางฝั่งบาร์เซโลนาก็มีสื่ออย่างสปอร์ตแล้วก็มอนโดเดปอร์ติโบนะคะ เป็นสื่อของสเปนเนี่ยเขาก็บอกว่าตอนนี้ทางบาร์เซโลนาเองก็วางแผนที่จะคว้าตัวหลุยส์ดิอาซไปร่วมทีมให้ได้ แต่ก็ด้วยอาจจะสถานการณ์ของลิเวอร์พูลตอนนี้ทำให้ไม่อยากเร่งรีบในดีลนี้ เพราะว่าเกิดการสูญเสียสำหรับโชต้า แล้วตัวเลขที่ลิเวอร์พูลปักป้ายสำหรับดิอาซไว้คือ แปดสิบห้า ล้านยูโรนะคะ ทางบาร์ซ่าเองเขาก็เชื่อมั่นว่าถ้าคว้าตัวดิอาซมาได้เนี่ยดิอาซจะสามารถลงทะเบียนเล่นร่วมกับทีมได้ ก็จะแตกต่างกับนิโกวิลเลียม ซึ่งตอนนี้นิโกวิลเลียมต่อสัญญากับบิลเบาไปเป็นที่เรียบร้อยถึงปี สองพันสามสิบห้า นะคะ นั่นก็เลยทำให้บาร์ซ่านั้นต้องเร่งหาปีกมาเสริมทัพแต่ในรายของดิอาซเนี่ยยังไงก็คงต้องตามกันต่อค่ะ เพราะว่าต้นสังกัดเคยออกมาปฏิเสธนะคะสำหรับการที่จะปล่อยตัวดิอาซในช่วงซัมเมอร์นี้นะคะ คงต้องรอดูว่าบาร์ซ่าจะเล่นยังไงต่อเนาะเพราะว่าถัดจากดิอาซมาเนี่ยก็จะเป็นแรชฟอร์ดนะคะ ซึ่งแรชฟอร์ดเนี่ยเต็มใจที่อยากจะย้ายทีมนะคะ มีการให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านั้นว่าอยากจะไปเล่นร่วมกับรามินยามาลมีการไปซ้อมที่สเปนค่าตัวของแรชฟอร์ดเนี่ยจะอยู่ที่ สี่สิบ ล้านปอนด์นะคะสำหรับตัวเลขที่บาร์ซ่าต้องจ่าย ทีนี้มันก็จะไปหนักตรงที่ค่าเหนื่อยนี่แหละ ซึ่งแรชฟอร์ดนอกเหนือจากบาร์ซ่าแล้วนะคะ ก็มีข่าวกับบาเยิร์นมิวนิกด้วยยิ่งบาเยิร์นเองเนี่ยก็มีเหตุการณ์ลามินยามาลนะคะ ในเกมที่เจอกับเปเชแล้วก็ปะทะกับดอนนารุมาจนโอ้โหขาหักเลยอะแบบภาพน่ากลัวมากนะคะทำให้บาเยิร์นเองก็ต้องเร่งที่จะหาปีกเข้าไปเสริมทัพเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ยังมีนิวคาสเซิลอีกหนึ่งทีมด้วยที่มีข่าวกับแรชฟอร์ดแต่ว่าเจ้าตัวค่อนข้างที่จะปักใจที่จะย้ายไปบาร์เซโลนาสรุปง่ายๆก็คือว่าแรชฟอร์ดไม่ใช่ตัวเลือกแรกสำหรับบาร์เซโลนานะคะถึงแม้ว่าฮันซี่ฟลิกอยากจะได้ตัวก็ตาม แต่ว่าอันดับหนึ่งของพวกเขาคือหลุยส์ดิอาซนั่นเอง ถ้าหากว่าพลาดจากหลุยส์ดิอาซเนี่ยความเป็นไปได้ในดีลของแรชฟอร์ดก็ยังมีอยู่นะคะยังไงเดี๋ยวรอติดตามยังปล่อยไม่ได้เลยสำหรับแมนยูนะคะก็ถือว่าเป็นปัญหาหลักเหมือนกันสำหรับการที่จะผ่องถ่ายนักเตะออกไปนะคะ ขยับมาที่โยเคเรสกันบ้างนะคะ เมื่อวานนี้มีการรายงานจากทั้งฟาบิซิโอโรมาโนนะคะแล้วก็เดวิดออนสตรีนนะคะว่าตอนนี้โยเคเรสเนี่ยใกล้ที่จะเซ็นสัญญากับอาร์เซนอลหลังจากที่มีการพูดคุยกันรอบใหม่นะคะ ซึ่งโยเคเรสเองก็จะไม่กลับไปฝึกซ้อมที่ Sporting Lisbon อีกเพราะว่าเขาโฟกัสกับการย้ายทีมอย่างเต็มที่นะคะแล้วก็อาร์เซนอลตอนนี้ก็กำลังเดินหน้าอย่างจริงจัง แต่ตอนนี้ยังไม่ได้มีอะไรที่แล้วเสร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าดีลกำลังทำงานอยู่นะคะ ออสตินเนี่ยเขาก็บอกว่า การพูดคุยอยู่ในเลเวลที่สูงละนะคะระหว่างอาร์เซนอลกับ Sporting Lisbon แล้วก็มีการพูดคุยเกี่ยวกับเงื่อนไขนักเตะเนี่ยก็อาจจะตกลงเซ็นสัญญา ห้า ปีนะคะ แล้วก็โยเคเรสเองก็ยืนยันชัดเจนว่าต้องการที่จะย้ายไปร่วมทำร่วมทัพอาร์เซนอลเพียงแค่ทีมเดียว แล้วก็อาร์เตต้าเองก็พยายามที่จะผลักดันให้ดีลนี้เกิดขึ้นอยู่ค่ะ ปิดท้ายอีกหนึ่งตำแหน่งแล้วกันนะคะสำหรับกองหน้าตอนนี้แมนยูไปมีข่าวกับโดมินิกคันเวิร์ตเลวินนะคะ ซึ่งก็หมดสัญญากับเอเวอร์ตันไปกลายเป็นฟรีเอเจนต์แมนยูก็อาจจะหวังเซ็นฟรี แต่ประเด็นคือเจ็บบ่อยมากนะคะ ก็ อาจจะต้องคิดตรงนี้ดีๆหน่อยนะคะ เพราะว่าถ้าเอามาแล้วไม่ได้ลงสนามเนี่ยมันก็เท่านั้นใช่ไหมคะ มันก็ต้องมีค่าเหนื่อยที่ต้องจ่ายเพิ่มเติม อันนี้ก็น่าจะเป็นการบ้านหนักที่แมนยูจะต้องมาคิดให้รอบคอบ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย เอ๊ะตัวเลือกมีใครที่น่าสนใจในตลาดอีกไหม มาเตต้าไงก็ยังเชียร์อยู่นะคะ